สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งนะคะนี่นะคะเมื่อกี้ก็ไปสวนมานะคะทุกคนนี่ได้หน่อไม้มา น่าจะพอดี แกงนะคะอยากกินแกงนะไม่ได้กินนานแล้วค่ะนี่ไปเก็บผัก แคแยงมาหรือว่าผักอีอ่อมเนาะนี่เห็น FC หลายท่านเนาะบอกว่าบ้านแถวบ้าน FC เรียกว่าผักอีอ่อม นี่เราก็จะไปเอาใบยะนางมาแล้วก็จะมาปอกหน่อไม้แล้วก็เอาใบยะนางมาหย่องหรือว่าสีนั่นเองนะคะทำให้ใบยะนางมีน้ำเนาะจะแกง สักถ้วยหนึ่งนะพอหายอยากเนาะปกติเนี่ยถ้าอยู่บ้านเนาะเวลาไปทำสวนไป ขุดมันกับพ่อกับแม่จะกินบ่อยมากเลยนะคะแกงหน่อไม้แต่ว่าช่วงนี้เนาะห่างหายไปจากหน่อไม้นานมากเลยนะคะไปเราก็จะไปเตรียมทำเมนูกันเลย นี่ ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะไม่ค่อยมีหน่อไม้แล้วเนาะ หน้าหน่อไม้ก็จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าหมดฝนแล้วนะคะ นี่ก็หายากแล้วนะคะเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรนะ ลืมแล้วนะคะ FC แม่บอกอยู่ น่าจะเป็นหน่อไม้บงป่าหรือเปล่านี่ อร่อยนะคะ เอาสดๆแบบนี้แล้วมาแกงเนี่ยโอ้ จะกรอบนะคะ กรอบมากเลยไปเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมเมนูกันเลย ปอกหน่อไม้กันนะคะ นี่เขาจะพา FC มาเตรียม ที่ปอกกันนะคะวันนี้จะนั่งปอกที่หน้าบ้านเลย นี่อันนี้ยังอ่อนอยู่ เราก็จะซ่อมเอานะคะ เด็กก็ปั่นจักรยานกันอยู่ในบ้านนะคะตอนนี้ ปอกกันสดๆเลยนะคะ ไปเอามาจากสวนปาล์มนะคะนี่ หน่อไม้ นี่ หนึ่งหน่อนะคะผ่านไปแล้วหนึ่งหน่อ ก็จะ หน่อที่สองเลย นี่ มันก็จะมีหน่อเล็กๆนะคะหน้านี้เนาะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว หน่อไม้ก็จะเริ่มหมดไม่เยอะเหมือนหน้าฝนนะคะ หน้าฝนนี่โอ้หน่อไม้หากินง่ายมากนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ย
เด็กๆก็ปั่นจักรยานสนุกกันใหญ่เลยนะคะในบ้านกับพ่อ
ปีหน้าว่างแค่เรื่องเลย ไปแดงไปแดงจ้า ไปแดง
หน่อที่สอง อยากกินแกงมากๆเลยนะ FC ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าวันนี้
ไปสองพ่อเลย เดี๋ยวฟังกันเลยเหรอ นี่
ไปที่สวนปาล์มก็พอดีนะคะ เจอหน่อไม้
เมื่อเช้าพ่อจะเอาล้อไหน
นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว
ล้อทางนู้นขึ้นอีก ล้อทางนู้นขึ้นอีกนะ ขึ้นอีกนะ เอาลงนะ ลงก่อน
หนูปั่นได้แล้ว นี่ไง เฮ้ยอยาก
เดี๋ยวจะเอา ปอกเสร็จก็จะเอาไปทุบนะคะ
พ่อเมื่อวานหนูปั่น
ทุบเนาะ แบบอยากกินแบบแกงแบบทุบนะคะ FC แบบทุบบุบๆเนาะให้หน่อไม้มันบุบก่อนแล้วก็จะไปเอาใบยะนางมาขยี้นะคะ ขยี้เอาน้ำเนาะ มันก็ได้ข้าวมา
โตมาเอาล้อที่เดียวเลยนะ หนูก็เหมือนกัน อันหนูจะเอาใหญ่ พี่ก็เอาแขนเลย
เดี๋ยวพอโตก็ถอดล้อข้างอะบัสอะ
เฮ้ย พ่อเมื่อกี้หนูเบรกอ่ะ เมื่อกี้หนูโค้งอ่ะพ่อ พ่อ เมื่อกี้หนูโค้งอ่ะ พ่อเมื่อกี้หนูโค้งทำไม
มาพ่อก็ทำลมยางให้หน่อย
เดี๋ยวเบรกไว้ก่อนเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ FC นี่หน่อไม้นะคะ นี่เลยน่าจะได้ถ้วยนึงเดี๋ยวเอาไปทุบนะคะ นี่โอ้ได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าแอดกัปตันไม่ค่อยถนัดแกงหน่อไม้เนาะแต่ว่ากินได้อยู่คำสองคำเนาะ แต่ส่วนมากจะถนัดกับข้าวใต้เนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยนี่ก็เก็บมาจาก สวนปาล์มนะคะนี่ผักขะแยงเนาะผักอีอ่อมนะคะ ก็ต้มหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ ก็เมื่อกี้ต้มเสร็จแล้วก็ไปเท น้ำนะคะที่เราต้มหน่อไม้เนาะ ออกเรียบร้อยนะเพราะว่าหน่อไม้หายขมแล้วนะคะ แล้วก็ได้ ขยี้น้ำยะนางไว้เรียบร้อยเราก็จะใส่ไปเลย อันนี้คือกอง กากของใบยะนางนะคะ ใส่ไปเลยแล้วกัน นี่ไปเก็บใบยะนางข้างบ้านมานะคะ เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนแกงแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะก็ไปโขลก นี่เขาเรียกว่า ข้าวหมาเนาะ ข้าวแช่ แล้วก็เอามาโขลกให้ละเอียดนะคะนี่ วิธีการแกงหน่อไม้นะคะเป็นแบบนี้ เอาข้าวหมาหรือว่าข้าวแช่เราเป็นข้าวเหนียวนะคะ FC แล้วก็เอามาโขลกให้ละเอียดแล้วก็ใส่พริกด้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วก็จะเอาส่วนตัวนี้เนาะใส่ลงไปนะคะจะทำให้แกงของเราเนี่ยเข้มข้นนะคะในส่วนของตัวนี้เนาะ แล้วก็ เอาน้ำยะนางนะคะที่เทใส่หม้อมาใส่ตรงนี้เนาะก็คนๆให้ละลายน้ำเนาะ เดี๋ยวรอหม้อ แกงของเราเดือดก่อน รอหม้อแกงเดือดเนาะเราก็จะใส่ ข้าวแช่โขลกกับพริกเนาะลงไปนะคะแล้วก็ทำเมนูนี้เสร็จนะคะก็จะทำผัดเห็ดนะให้เด็กๆแล้วก็ของพี่เด่นก็จะมีแกงกะทิไก่นะคะ หน่อไม้เก็บมาสดๆเนาะไปหามาสดๆ ต้มเสร็จแล้วก็ชิมดูกรอบหวานมากเลยนะคะ FC นี่ ตอนนี้ก็นี่ใส่น้ำยะนางนะคะแล้วก็หน่อไม้ลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ ตัวที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะคะจะ เทส่วนนี้ลงไปเลยปึ๊บ นี่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องคนเนาะเดี๋ยวข้ จะติดก้นหม้อนะคะเป็นข้าวแช่เนาะ นี่ก็ใส่พริกไม่เยอะนะคะเพราะว่าน้องนับดาวว่าอยากกินด้วย น้องนับดาวก็ชอบนะคะแกงหน่อไม้ ก็เตรียมผักเนาะมีผัก ขะแยงด้วย นี่ล้างสะอาด เบาๆครับ
Yeah.
ต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็ใส่ผงชูรสเลย นี่เราก็จะเตรียมผงชูรส แค่นี้นะแกงหน่อไม้ง่ายๆเนาะวันนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรนะคะถ้ามีปลาหมึกแห้งก็ใส่ได้เนาะ มี ปลา มีอะไรก็แกงจะได้แต่ว่าชอบแบบเพียวๆแบบนี้ เนาะ นี่ถ้ามีเห็ดเนาะมีเห็ดขาวเห็ดอะไรเงี้ยเราสามารถแกงใส่กันได้นะคะนี่ FC มาดู ปึ๊บนี่เห็นไหมคะ นี่นะคะขั้นตอนสุดท้ายเนาะหลังจากที่เราปรุงทุกอย่างแล้วนี่เมื่อกี้เอาเห็ดนะคะ นี่ใส่เห็ดไปด้วยนะนิดหน่อยนะคะ เมื่อกี้ก็ชิมแล้วก็รสชาติโอเคเลยเราก็จะใส่ผักเนาะ นี้น่าจะเยอะเกินเนาะแบ่งใส่นะคะ FC จะได้หอมๆนะคะนี่ นี่หน้าตานะคะ กินแบบแกงหน่อไม้นะคะบ้านๆนะคะวันนี้ แล้วก็จะไปทำเมนูให้เด็กๆแล้วก็พ่อเด่นเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC